สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังแล้วเก็ทรายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราว ที่ช่วยให้ชีวิตของคุณเดินหน้าได้อย่างมั่นใจ และเติบโตไปในแบบที่ต้องการ วันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่เชื่อว่าน่าจะโดนใจใครหลายคนครับ นั่นคือ แม้พยายามมานานทำไมยังไม่ไปไหน เฉลยสาเหตุลับของความติดอยู่ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ คุณทุ่มเทแรงกาย แรงใจอย่างหนักหน่วง พยายามอย่างสม่ำเสมอมาตลอด แต่กลับรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่กับที่ เหมือนกำลังพายเรือในอ่าง ไม่ว่าพยายามเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนจะยังไปไม่ถึงไหนสักที ความรู้สึกหงุดหงิด ท้อแท้ และสงสัยในตัวเอง มักจะตามมาหลอกหลอนเมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้ ความรู้สึกที่เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ทั้งๆที่เราก็ลงมือทำอย่างเต็มที่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องผิดประการอะไรเลยครับ และผมขอบอกเลยว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ หลายต่อหลายคนก็กำลังเผชิญหน้ากับความติดอยู่ในรูปแบบต่างๆ กันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องการพัฒนาตัวเอง วันนี้เราจะมาเฉลยสาเหตุลับบางประการ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความรู้สึกไปไม่ถึงไหนนี้ครับ สาเหตุเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องที่เราจะสังเกตเห็นได้ง่าย ๆ ด้วยตาเปล่า หรือด้วยความพยายามแบบเดิมๆ แต่เมื่อคุณได้ทำความเข้าใจมันแล้ว คุณจะพบว่ามันคือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกตัวเอง ให้ก้าวผ่านความติดอยู่ และเดินหน้าต่อไปได้อย่างแท้จริง พร้อมหรือยังครับ ที่จะค้นพบความจริงเบื้องหลังความพยายามของคุณ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สาเหตุลับประการแรกที่เรามักมองข้ามไป นั่นก็คือความไม่ชัดเจนของเป้าหมาย หรือทิศทางที่แท้จริงครับ หลายครั้งเราบอกตัวเองว่า อยากประสบความสำเร็จ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากรวยขึ้น หรืออยากหุ่นดีขึ้น แต่คำว่าประสบความสำเร็จ หรือชีวิตที่ดีขึ้นนั้น มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ มันจับต้องได้มากแค่ไหน หากไม่มีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง ชัดเจน และสามารถวัดผลได้ เราก็จะเหมือนนักเดินเรือที่ออกทะเลไปโดยไม่มีแผนที่และเข็มทิศ ลองจินตนาการดูสิครับ คุณแล่นเรือออกไปกลางมหาสมุทรด้วยความตั้งใจ อันแรงกล้าที่จะไปให้ถึงที่ไหนสักแห่งที่ดีกว่านี้ คุณออกแรงพายเต็มที่พายไม่หยุดพักเลย แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าที่ไหนสักแห่งนั้นคือพิกัดใด ทิศทางใด คุณก็อาจจะพายวนอยู่ในอ่างเดิมๆ หรืออาจจะไปติดอยู่กลางทะเลอย่างไร้จุดหมาย แม้ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม ความพยายามที่ไร้ทิศทางไม่ได้นำพาเราไปไหนไกลครับ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่าง แต่แท้จริงแล้วมันคือการใช้พลังงานไปอย่างไร้ประสิทธิภาพ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า เป้าหมายของคุณคืออะไรกันแน่ มันเฉพาะเจาะจงพอที่จะจินตนาการเห็นภาพได้ชัดเจนไหม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราไปถึงมันแล้ว การกำหนดเป้าหมายแบบ SMART Specific Measurable Achievable Relevant Time Bound จึงเป็นสิ่งสำคัญมากครับ เพื่อให้ความพยายามของคุณมีปลายทางที่ชัดเจน สาเหตุลับประการที่ สอง ที่มักจะฉุดรั้งเราไว้ นั่นก็คือ ความกลัวที่แฝงเร้นอยู่ในจิตใต้สำนึกครับ ความกลัวนี้ไม่ได้ปรากฏชัดเจนในรูปแบบของความหวาดกลัวต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยตรงเสมอไป แต่บ่อยครั้งมันแสดงออกมาในลักษณะที่ซับซ้อนกว่านั้นครับ เช่น ความกลัวความล้มเหลว ความกลัวความสำเร็จ ความกลัวการเปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่ความกลัวที่จะถูกตัดสิน ความกลัวความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายที่สุดครับ เรากลัวที่จะต้องผิดหวัง กลัวที่จะต้องเจ็บปวด จึงเลือกที่จะไม่ลงมือทำในสิ่งที่มีความเสี่ยง หรือไม่ยอมก้าวออกจาก comfort zone ที่คุ้นเคย เพราะในพื้นที่ปลอดภัยนั้น อย่างน้อยเราก็แน่ใจว่าจะไม่ล้มลง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือความกลัวความสำเร็จครับ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ ใครจะไปกลัวความสำเร็จกัน แต่ความจริงแล้วมันมีอยู่จริงครับ บางคนกลัวว่าหากประสบความสำเร็จแล้ว จะต้องรับผิดชอบมากขึ้น จะต้องแบกรับความคาดหวังจากผู้อื่นมากขึ้น จะต้องเสียความเป็นส่วนตัว หรือจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่คุ้นเคยไปอย่างสิ้นเชิง ความกลัวเหล่านี้ทำให้เราอาจจะแอบบั่นทอนความพยายามของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป หรือหาข้ออ้างต่างๆ นานา มาหยุดยั้งตัวเองไว้ เพียงเพราะจิตใต้สำนึกไม่ต้องการเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของความสำเร็จนั้นๆ ลองสำรวจดูว่าในส่วนลึกของใจคุณมีอะไรที่กำลังฉุดรั้งคุณไว้ด้วยความกลัวเหล่านี้หรือไม่ การตระหนักรู้ถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ คือก้าวแรกของการปลดปล่อยตัวเองครับ เมื่อคุณรู้ว่ากลัวอะไร คุณก็จะสามารถเผชิญหน้า และหาทางจัดการกับมันได้อย่างมีสติมากขึ้น สาเหตุลับประการที่ สาม ครับ คือกับดักของความสมบูรณ์แบบ และการผัดวันประกันพรุ่งที่มาในคราบของความรอบคอบ หลายคนมีความเชื่อที่ว่าต้องดีที่สุดเท่านั้น หรือต้องพร้อมที่สุดเท่านั้นถึงจะลงมือทำ ความคิดเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีนะครับ ดูเหมือนจะเป็นความระลอบคอบ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือกับดักที่ทำให้เราติดอยู่ในวังวนของการเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา จนไม่เคยได้เริ่มต้นลงมือทำจริง ๆ สักที เราใช้เวลาหลายชั่วโมง หลายวัน หรือแม้กระทั่งหลายเดือน ไปกับการวางแผน การศึกษาข้อมูล การหาเครื่องมือที่ดีที่สุด การรอคอยจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งจังหวะที่เหมาะสมที่สุดนั้น มักจะไม่มีอยู่จริงครับ โลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้น ความสมบูรณ์แบบที่มากเกินไป มักจะนำไปสู่ analysis paralysis หรืออาการอัมพาตจากการวิเคราะห์ คือคิดมากไปจนทำอะไรไม่ได้เลย เพราะมัวแต่หาข้อผิดพลาดที่ยังไม่เกิด มัวแต่กังวลว่ามันจะออกมาไม่ดีพอ จนสุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มและไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยจำไว้ว่าการเริ่มต้นที่พอใช้ได้ ดีกว่าการรอคอยความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีวันมาถึงครับ ความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ย่อมดีกว่าการวางแผนที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่เคยได้ลงมือทำเลยแม้แต่น้อย สาเหตุลับประการที่ สี่ การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และการยึดติดกับนิยามความสำเร็จที่ไม่ใช่ของเราเอง ในยุคที่โซเชียลมีเดียเฟื่องฟู เราแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเห็นภาพความสำเร็จที่ดูสวยงามของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน รุ่นพี่ หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่เราติดตาม เราเห็นพวกเขาไปถึงเป้าหมายที่น่าชื่นชม มีชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบ มีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้า มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหา เรามักจะเผลอเอาไม้บรรทัดของคนอื่น มาวัดคุณค่าและความก้าวหน้าของตัวเราเอง เรามองไปที่ความสำเร็จของคนอื่น และตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันยังไปไม่ถึงไหนเลยทำไมฉันยังไม่เก่งเท่าเขาทำไมชีวิตฉันยังดูไม่ดีเท่าใครๆ และการเปรียบเทียบเช่นนี้ มีพลังทำลายล้างอย่างรุนแรงต่อกำลังใจและความภาคภูมิใจในตนเองครับ มันทำให้เรามองไม่เห็นความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ที่เราได้สร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือ มันทำให้เราหลงลืมไปว่า เส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นิยามของความสำเร็จก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกัน บางทีความสำเร็จในแบบของคุณอาจจะไม่ใช่การมีเงินล้านในบัญชี แต่การมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น การได้ทำในสิ่งที่รัก การได้ช่วยเหลือผู้อื่น หรือการมีชีวิตที่สงบสุข การวิ่งตามนิยามความสำเร็จของคนอื่น เท่ากับคุณกำลังวิ่งไปในทิศทางที่ไม่ใช่ของคุณเอง แล้วจะแปลกอะไรครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยล้า แต่กลับไม่ไปถึงไหนสักที เพราะคุณกำลังวิ่งอยู่บนเส้นทางที่ไม่ได้นำไปสู่ปลายทางที่คุณต้องการจริง ๆ นั่นเอง ลองหยุดพักแล้วถามตัวเองดูนะครับว่า ความสำเร็จในแบบของฉันเองหน้าตาเป็นอย่างไร อะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆสำหรับฉัน ฉันกำลังวิ่งตามอะไรอยู่กันแน่ การค้นพบนิยามความสำเร็จที่เป็นของคุณเอง คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของคนอื่น
และทำให้ทุกย่างก้าวของคุณมีความหมายและพลังยิ่งขึ้นครับ และสาเหตุลับประการสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือ การยึดติดกับวิธีการเดิมๆ แม้ว่าจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นก็ตาม คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่า การทำสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป คือนิยามของความบ้าไหมครับ แม้ว่าประโยคนี้จะฟังดูรุนแรงไปบ้าง แต่ก็สะท้อนความจริงอันเจ็บปวดบางอย่างได้เป็นอย่างดี บ่อยครั้งที่เราพยายามอย่างหนักก็จริงครับ แต่เรากลับพยายามในแนวทางเดิมๆ ด้วยวิธีการเดิมๆ ด้วยชุดคิดเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ว่ามันจะเคยพิสูจน์แล้วว่าไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจนักก็ตาม เราอาจจะกลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆ กลัวที่จะล้มเหลวอีกครั้ง หรืออาจจะแค่ไม่รู้ว่าควรจะลองอะไรที่แตกต่างออกไป ความพยายามเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ความพยายามที่ชาญฉลาดสำคัญกว่า การพยายามแบบไม่รู้จักปรับเปลี่ยน ไม่รู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาด หรือไม่ยอมเปิดใจรับแนวทางใหม่ๆ อาจจะทำให้คุณติดอยู่ในวังวนของความพยายามที่ไร้ผล ลองย้อนกลับไปดูเส้นทางของคุณในช่วงที่ผ่านมาครับ อะไรคือสิ่งที่คุณทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไร มีอะไรที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้บ้าง บางทีสิ่งที่คุณต้องการอาจไม่ใช่การพยายามให้มากขึ้น แต่การเปลี่ยนวิธีการพยายาม เปลี่ยนมุมมอง หรือเปลี่ยนกลยุทธ์ การกล้าที่จะทดลอง กล้าที่จะล้มเหลว และกล้าที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้น คือหัวใจสำคัญของการก้าวผ่านความติดอยู่ครับ ทุกครั้งที่คุณลองสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร คุณก็ได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง และนั่นคือความก้าวหน้าครับ ความก้าวหน้าไม่ได้หมายถึงการไปถึงเป้าหมายเสมอไป แต่หมายถึงการที่คุณได้พัฒนาตัวเอง และเข้าใจสิ่งต่างๆ มากขึ้น ครับคุณผู้ฟังทุกท่าน นี่คือสาเหตุหลักบางส่วนของความติดอยู่ ที่ผมอยากนำมาแบ่งปันในวันนี้ การทำความเข้าใจสาเหตุเหล่านี้ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คุณรู้สึกผิด หรือโทษตัวเองนะครับ แต่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คุณได้มองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ว่าอะไรคือสิ่งที่กำลังฉุดรั้งคุณไว้ และจะช่วยให้คุณสามารถหาทางออกได้อย่างถูกจุด สิ่งสำคัญที่สุดคือ การตระหนักรู้ การสำรวจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณรู้ว่ากำลังติดอยู่ที่ไหน และรู้ว่าสาเหตุคืออะไร คุณก็จะมีพลังในการตัดสินใจ และลงมือทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ และเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นใจในแบบที่คุณต้องการ จำไว้นะครับว่า ความพยายามเป็นสิ่งที่ดี แต่ความพยายามที่ชาญฉลาดและตรงจุดนั้น จะพาคุณไปได้ไกลและมีความสุขกว่ามากครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับ คุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุลับที่กำลังฉุดรั้งตัวคุณเองไว้ในตอนนี้ และคุณพร้อมจะลองเปลี่ยนแปลงสิ่งใดเป็นอันดับแรก เพื่อปลดล็อกความติดอยู่นั้นแล้วหรือยัง ลองใช้เวลาสักครู่ไตร่ตรองคำถามนี้ดูนะครับ คำตอบที่ได้อาจเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณก็เป็นได้สำหรับวันนี้ รายการฟังแล้วเก็ตต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกับการค้นพบตัวเอง และก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีพลัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ